ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกอยากเล่นเกม Action พี วี พี ที่เข้าใจง่าย มีโหมดการเล่นหลายแบบ มีตัวละครที่น่ารักสดใส เล่นได้ทั้งเอาฮาและเอาจริงจัง Funny Fighter ก็จะเป็นตัวเลือกที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมได้ทดลองนะครับ การันตีด้วยยอดการดาวน์โหลดกว่า หนึ่งล้านครั้งตั้งแต่เกมเปิดตัวได้ หนึ่ง เดือน และแน่นอนว่าวิดีโอนี้ผมก็เอาประสบการณ์การเล่นมาเล่าสู่กันฟัง ตัวเกมมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ Funny Fighter มีระบบการเล่นขั้นพื้นฐานเป็นเกมต่อสู้ที่ผู้เล่นจะได้เลือกตัวละครหลากหลายแบบ ตัวละครแต่ละคนก็จะมีค่า stat พื้นฐานแล้วก็ Ultimate Skill ที่เฉพาะตัว ซึ่งก็จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดความแตกต่างให้กับตัวละครนั้นๆ ถ้าไม่นับหน้าตาแล้วก็ลักษณะภายนอกของพวกเขา ที่ผู้พัฒนาออกแบบมาได้น่ารักสดใส และก็แฝงความเฮฮาเข้ากับคอนเซปต์ของเกมได้เป็นอย่างดีครับ ตัวเกมเลือกใช้มุมมองแบบ isometric นั้นทำให้ผู้เล่นเสมือนควบคุมตัวละครจากด้านบน การควบคุมก็จะประกอบไปด้วยการเคลื่อนที่ การกลิ้ง การโจมตีด้วยอาวุธที่เก็บได้ ซึ่งอาวุธก็จะมีทั้งอาวุธระยะประชิดที่สามารถใช้งานได้ตลอด อาวุธระยะไกลที่มีจำนวนการใช้ที่จำกัดด้วยปริมาณกระสุน และ object ในฉากที่ผู้เล่นสามารถหยิบมาเป็นตัวช่วยในการต่อสู้นะครับ เช่นถังแก๊ส ถังระเบิด หรือว่าแผ่นไม้ที่ใช้เป็นโล่ป้องกัน นอกจากนั้นสีสันของการออกแบบด่านก็คือมันจะมีพุ่มไม้ที่เราสามารถเข้าไปซ่อนตัว และการอยู่ในนั้นจะลดระยะการมองเห็น เวลาตามหากันหรือว่าไล่ตีกันก็เลยให้ประสบการณ์ที่สนุกใช้ได้เลยครับ อีกทั้งรูปแบบการ spawn อาวุธก็จะเป็นระบบ random ฉะนั้นใครดวงดีได้อาวุธที่ถนัดและได้เปรียบก็จะมีโอกาสเอาชนะได้มากกว่า Funny Fighter ก็เลยมีจุดเด่นตรงที่ประสบการณ์การเล่นในแต่ละรอบนั้นไม่เหมือนกัน อีกทั้งอาวุธแต่ละแบบก็มีลูกเล่นไม่เหมือนกันด้วย ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพตามนี้นะครับ ค้อนทุเรียนเป็นอาวุธที่ผมชอบมาก ข้อดีของอาวุธนี้ก็คือเราสามารถกดโจมตีค้างเอาไว้ได้เลย ตัวละครของเราก็จะหมุนทุเรียนวนไป ที่เหลือก็แค่กะระยะให้ทุเรียนฟาดโดนศัตรูครับ damage อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ถ้าโดนซ้ำๆก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ง่ายมากๆครับ ค้อนเป่าลมเป็นอาวุธที่มี option ทั้งฟาดทันที หรือว่าจะใช้การชาร์จเพื่อขยายขนาดก็ได้ ศัตรูที่ถูกค้อนเป่าลมตีจะกลายเป็นตัวแบนๆลอยเหมือนกระดาษทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถโจมตีตอบโต้เราได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนจะคืนร่างเดิม ส่วนการชาร์จแล้วฟันจะทำ damage ที่รุนแรงมากๆครับ ปลาเค็มเป็นอีกหนึ่งอาวุธระยะประชิดที่ผมชอบใช้นะครับ เจอเมื่อไหร่ก็จะหยิบเอามาพกไว้ตลอด ซึ่งจุดเด่นของปลาเค็มก็คือการฟันแล้วหมุนตัวพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกัน ทำให้ตัวละครของเราไม่หยุดอยู่กับที่ครับ และฝั่งตรงกันข้ามคาดเดาการโจมตีได้ยากขึ้น แต่สลับมาในหมวดหมู่ของอาวุธระยะไกลก็จะมีให้เลือกใช้หลากหลายแบบเหมือนกัน เช่นพลุ ปืนใหญ่เลโก้ ระเบิดเดลิเวอรี่ ปืนถั่วลันเตา อาวุธระยะไกลจะต้องอาศัยการกะระยะที่แม่นยำ ซึ่งก็จะขึ้นกับคุณสมบัติของอาวุธอันนั้นนะครับ เช่นปืนไรเฟิลก็จะต้องยิงให้ตรงพอดีเป๊ะๆ ยิงได้ทีละนัด แต่ก็ยิงได้ไกลแล้วก็ damage แรง กลับกันนะครับ ระเบิดเดลิเวอรี่ก็จะมี Area of Effect ที่กว้างกว่า โยนแบบกะๆเอาก็พอได้ หรืออาวุธบางชนิดก็จะมีคุณสมบัติพิเศษไปเลย เช่นท่อน้ำที่จะเป็นการสร้างหัวจ่ายน้ำที่จะยิงกระสุนน้ำแบบอัตโนมัติครับ ความหลากหลายของอาวุธกับประสิทธิภาพที่มีความเฉพาะตัวก็จะทำให้ผู้เล่นสนุกกับการได้ใช้อาวุธหลากหลายแบบ ประสบการณ์การเล่นก็เลยสนุกแบบไม่ซ้ำกัน อีกทั้งเมื่อเราโจมตีศัตรูได้เรื่อยๆ มันก็จะมีการเติมเกจท่าไม้ตาย ซึ่ง Ultimate Skill ของตัวละครก็จะเป็นองค์ประกอบที่ช่วยพลิกสถานการณ์ได้ดีมากๆ การเลือกใช้ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมจึงสามารถสร้าง Impact ให้กับแมตช์นั้นๆได้เสมอ เกี่ยวกับตัวละครนะตอนที่คุณผู้ชมเริ่มเล่นนะครับตัวเกมจะมีตัวละครเริ่มต้นอย่างลูกพีมาให้ ซึ่งตัวละครก็จะมีประวัติสั้นๆแปะมาให้อ่านกันด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นลูกพีก็จะมีประวัติบอกว่าเขาเป็นคนรักมะม่วงมาก เพื่อที่จะได้มะม่วงจากต้นในช่วงฤดูร้อน ลูกพีจึงเรียนรู้เทคนิคบูมเมอแรงด้วยตัวเอง ส่งผลทำให้ Ultimate Skill ของลูกพีก็คือสกิลบูมเมอแรงที่จะเป็นการปาบูมเมอแรงให้หมุนอยู่กับที่เพื่อสร้าง damage ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะทำการ ตัวละครต่อมาที่ผมได้จากการทำ challenge ก็คือเณรน้อยครับ ประวัติของเณรน้อยเขียนบอกเอาไว้ว่า เขาถูกเลี้ยงดูโดยเจ้าอาวาสวัดชิงเหลียง เจ้าอาวาสเห็นว่าเขามีพรสวรรค์จึงส่งเขาไปเรียนศิลปะการต่อสู้ โดยสกิลไม้ตายของเณรน้อยก็คือลูกปัดไล่ผีที่จะเป็นการควบคุมลูกประคำเพื่อโจมตีศัตรูรอบๆตัว ซึ่งลูกประคำจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับตัวละครได้ด้วยนะครับทำให้โจมตีโดนศัตรูได้ค่อนข้างง่าย หรือว่าตัวละครสุดท้ายที่ผมเพิ่งปลดล็อกมาผ่านระบบเงินที่ได้จากในเกมก็คือลูกพีช ประวัติของเด็กน้อยเขียนระบุเอาไว้ว่า เธอเรียนเคนโตตั้งแต่เด็ก ปกติแล้วเธอจะไม่ค่อยพูดทว่าเมื่อยามที่หยิบดาบขึ้นมา ดวงตาของเธอก็จะเปล่งประกาย Ultimate Skill ของเธอมีชื่อว่าหลิวอิง ที่จะทำให้ลูกพีชเข้าสู่สถานะชักดาบ แล้วก็สามารถฟันศัตรูต่อเนื่องในระยะเวลา ห้าจุดห้า วินาที ฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าท่าไม้ตายของตัวละครแต่ละคนนั้นมีวิธีการเอาไปใช้งานไม่เหมือนกัน ผู้เล่นก็จะต้องทำความเข้าใจทักษะเหล่านี้ควบคู่ไปด้วยนั่นเองครับ เพิ่มเติมก็คือตัวละครจะมี skin กับ Presentation ในแต่ละแบบไม่เหมือนกันด้วย ยกตัวอย่างเช่น ลูกพีก็จะมี skin ที่เปลี่ยนให้เขาเป็นกัปตันแจ็คที่มาในธีมของโจรสลัด หรือว่าคมฉายที่เปลี่ยนให้ตัวละครนี้กลายเป็นมือสังหารนินจาไซบอร์ก แต่ถ้าเอาตัวที่ผมอยากได้จริงๆเลยนะก็คือราชาแห่งปัญญา ที่จะเป็น skin ระดับสูงสุดของเณรน้อยนะครับ บอกเลยว่าเท่โคตรๆคุณผู้ชมครับ ทีนี้เกี่ยวกับการได้มาซึ่งตัวละครแต่ละแบบก็จะมีทั้งการผ่านบททดสอบ การใช้เงินเหรียญทองในเกม ซึ่งก็จะได้จากการทำ challenge ต่างๆ หรือว่าบางตัวละครก็จะได้จากการเติมเงินครั้งแรกครับ นอกจากนั้นตัวละครก็ยังสามารถอัปเกรดพลังได้ ส่วนอาวุธก็จะมีการ custom ด้วยอุปกรณ์เสริมต่างๆ เพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์ให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ซึ่งอุปกรณ์เสริมก็จะได้จากการเล่นในโหมดต่างๆของเกมนั่นเองครับ เอาล่ะทีนี้มาพูดถึงโหมดการเล่นกันบ้าง Funny Fighter ในช่วงที่ผมเข้าไปเล่นก็จะมีหลายโหมดการเล่นนะครับทว่าแต่ละโหมดก็จะยังมี basic gameplay เหมือนกัน แตกต่างกันตรงที่กติกาที่เปลี่ยนไป ศึกคนจรจะเป็นโหมดต่อสู้ที่แบ่งผู้เล่นออกเป็น สอง ฝั่ง ฝั่งละ สี่ คนครับ ผู้เล่นจะต้องกำจัดตัวละครฝั่งตรงกันข้ามให้ได้ สิบสี่ คะแนน ใครทำได้ก่อนก็จะชนะแมตช์นั้นๆไป โดยการล้มตัวละครได้ หนึ่ง คนก็จะนับเป็น หนึ่ง แต้ม ศึกคนจรจะเป็นโหมดเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นทุกคนเพราะว่าเล่นง่ายและมีเพื่อนร่วมต่อสู้ไปด้วยกัน ส่วนระบบอาวุธก็จะมีตำแหน่งเฉพาะสำหรับเก็บอาวุธที่จะใช้การสุ่มปล่อยออกมา โหมดที่สอง Arena โหมดนี้จะเป็นการต่อสู้แบบ สามต่อสาม บนกติกาที่ให้เราเอาชนะศัตรูฝั่งตรงข้ามให้หมด พูดง่ายๆก็คือการสู้แบบน็อกเอาท์ผู้เล่นฝั่งที่ล้มศัตรูฝั่งตรงข้ามทั้ง สาม คนจนหมดจะได้คะแนน หนึ่ง แต้ม ทีมที่ได้ สาม ใน ห้า คะแนนก็จะเป็นฝ่ายชนะเกมนั้นๆครับ โหมดที่ สาม โหมดชนะกินไก่หรือว่าก็คือ Battle Royale นั่นเอง ซึ่งตัวเกมจะแบ่งเป็นโซโล่และดูโอครับผู้ชมจะลุยเดี่ยวหรือว่าจะจับคู่กับเพื่อนอีกคนก็ได้ แนวคิดก็เหมือนกับ Battle Royale เกมอื่นๆเลย คืออยู่รอดให้ได้เป็นคนสุดท้าย กับการตีวงของแผนที่ให้แคบลงเรื่อยๆ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมชอบเกมแนว Battle Royale เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จะติดใจกับโหมดนี้แน่นอน เพราะให้ feeling เดียวกัน แต่เล่นง่ายและก็จบได้ไวกว่าเกมอื่นๆ เริ่มเกมมาเราจะนั่งเครื่องบินเข้าสู่แผนที่ จากนั้นผู้เล่นก็จะต้องเลือกจุดกระโดดร่มลงมาครับ พอลงถึงพื้น สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการฟาร์มของจากแจกันและโถที่กระจายอยู่ใน map อีกอย่างก็คือเล่นโหมดนี้เราจะต้องดูแผนที่บ่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะบอกพิกัดของให้กับเรา ตัวเกมจะมีระบบ AirDrop ระบบ loot ของจากศัตรู มีการสะสมไอเทมที่ช่วยเพิ่ม buff ตัวละครและ Active Item ต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอด โหมดนี้สนุกมากครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นจนเริ่มชำนาญแล้ว ผมแนะนำให้เข้ามาทดลองโหมดชนะกินไก่ได้เลยครับ โหมดฟุตบอลมหัศจรรย์พันลึกก็เป็นการนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับ Funny Fighter ที่จะเปลี่ยนจากสนามประลองเป็นสนามฟุตบอล ระบบจะแบ่งผู้เล่นเป็นฝั่งละ สี่ คน ทีมที่ยิงประตูได้ สาม คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ จุดเด่นของโหมดนี้ก็คือเกมจะตัดระบบอาวุธออกไป แต่เราจะใช้การต่อยเพื่อแย่งบอล จากนั้นก็พาบอลไปยิงประตูฝั่งตรงข้ามให้ได้ ซึ่งผู้เล่นจะวิ่งพาบอลเข้าประตูไปเลย หรือว่าจะขว้างบอลเข้าไปก็ทำได้ทั้งสองแบบเลยครับ เอาละประสบการณ์ที่ผมได้จาก Funny Fighter ก็ถือว่าเกินความคาดหมาย เกมทำออกมาได้เล่นง่าย ใช้เวลาเล่นจบในแต่ละแมตช์ไม่นาน เฉลี่ยเวลาก็ประมาณ ห้า นาทีต่อ หนึ่งเกม ทว่า Funny Fighter ก็ยังมาพร้อมกับความท้าทายให้กับผู้เล่น โดยเฉพาะเมื่อเราได้แข่งกับคนอื่นๆที่เล่นเก่งๆ แพ้ชนะมันจะพลิกไปมาได้ตลอดเวลาครับ เกมมีระบบต่อสู้ที่ไม่ซับซ้อน แต่มิติของการเล่นจะไปอยู่ที่อาวุธที่เราได้อีกทีนึง ซึ่งอาวุธที่มี character ไม่เหมือนกันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ที่สนุกไปอีกแบบ ยิ่งถ้าได้เล่นในโหมด Battle Royale ผมรับประกันเลยว่าคุณผู้ชมจะติดใจแน่นอนทีนี้สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะเล่นเกมนี้นะครับ ทางผู้พัฒนาเขาก็ฝากมาประชาสัมพันธ์นะครับว่าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนจะมีการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่ง เดือนของการเปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็จะมีการแจกรางวัล skin ตัวละครพิเศษนะครับ และในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจะมีการเฉลิมฉลองให้กับยอดดาวน์โหลดเกมในช่วงเปิดตัวมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง ซึ่งทางผู้พัฒนาเกมจะทำการแจกรางวัลในเกมเป็นเพชร ห้าสิบ ล้านอัน โดยจะแบ่งให้กับผู้เล่นทุกคนบนเซิร์ฟเวอร์ อีกทั้ง Funny Fighter จะมีอัปเดตตัวละครใหม่อย่างวูคองหรือว่าโกคูในชื่อภาษาไทยเข้าไปด้วยซึ่งตัวละครนี้ก็จะมาพร้อมกับความเท่และก็ skill ultimate ที่ไม่ซ้ำใคร Funny Fighter สามารถโหลดมาเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้ทั้ง Android และ iOS นะครับ นอกจากนั้นคุณผู้ชมที่ติดตาม The Moof ทางผู้พัฒนาก็ฝาก Gift Code มาให้ด้วย รายละเอียดจะอยู่ในช่อง Description นะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วเลยครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วิดีโอนี้สวัสดีครับ
Chịu chết đi.